อันนี้ครับมาลอยกระทงครับวัดนครชื่นชุ่มนะครับ อันนี้ครับดูแม่ค้าพ่อค้าครับผม ครับวันนี้หนาแน่นครับประชาชนครับวันนี้
ต้องเดิน
ครับดูพ่อค้าแม่ค้าครับ
ดูเสื้อผ้ามันดี50 บาทโอ้โหคุ้มค่า
ครับดูลอยกระทงก็มีแล้วครับนะครับ งานครับคึกคืนปีนี้ครับวัดนครชื่นชุ่มนะครับกระทุ่มล้ม11อำเภอสามพรานนะครับ ครับพ่อค้าแม่ค้าเยอะแยะครับวันนี้ปีนี้มีครั้งหนึ่งครับสนุกสนานครับจุดนี้เป็นจุด ศูนย์รวมครับมีทั้งวัด เอินเพชร วัดไร่ขิง พระพุทธมณฑลครับอยู่ใกล้ๆกันนะครับอย่างที่ผมอยู่นะครับ สนุกสนานครับ ครับพ่อค้าแม่ค้าครับเพียบเลยครับ กระทง สวยๆทั้งนั้นเลยครับผม ครับสวยๆครับ ดูคนครับวันนี้วัดนครครับ
ล้วนๆเลยนะครับ
นี่ครับ เอาไม้เข้าข้องเลยไหม นี่ลง YouTube นะ เรา นี่ครับ เอาวันนี้พี่ยายวันนี้ สวัสดีครับ ดูครับ
ลอยกระทงครับปิดท้ายให้ครับ
แค่เพิ่งจะไม่ถึงทุ่มแล้วครับนี่คนครับมาลอยกระทงครับ
50ด้วย2ตัวร้อยเดียว แต่ดูนะลองเดินเข้ามาจับเนื้อผ้าดู
นี่ครับวัดนครชื่นชุ่มแล้ว
วันนี้ต้อนรับ
กระทุ่มล้ม11ครับอำเภอสามพรานครับ
บรรยากาศสดๆครับ ขาสั้น50พี่ตัวละ50ครับ2ตัวร้อยเดียว
นี่ครับ
แค่ขวดแปรเยอะ
ศรัทธาครับปีหนึ่งมีครั้งครับงานลอยกระทงครับผม
เจอกันใหม่ปีหน้านะครับวันนี้ใครที่ซื้อ ตัวเดียวก็ดี ซื้อไปตัวเดียวซื้อไปสองตัวเนี่ยเดี๋ยวให้ดูนะ
ฝากฝั่งนะครับ องค์หลวงพ่อสมกงนะครับ
ใส่ที่โอ้โหนะครับรอตั้งปีนะกว่าจะมานะครับวันนี้ผมจัดปีละครั้งต้อนรับลอยกระทง คืนกำไรท่าน
ครับสวัสดีครับ ครับ
เล็กสุดก็เอว28
มาเที่ยวงานวัดนครชื่นชุ่มนะครับอยู่ห่างจากบ้านไม่ถึงกิโลครับเดินมาครับไม่ได้ขี่รถมาครับติดกับบ้านเลยครับเลือกครับมา ครับประชาชน ศรัทธามากครับวัดนครชื่นชุ่มอำเภอสามพรานนะครับ นครปฐมครับ
50 2ตัวร้อยเดียว
ดูครับดู
กลางเอว37
ครับงานนี้ครับ ประชาชนเยอะจริงๆครับผมวัดนครหลวงพ่อสมกงครับผม
28 33 บอกนะอยู่ด้านล่าง เนี่ยดูนะที่เราเดินเข้ามาจับเนื้อผ้าเนี่ยดูเนื้อผ้า วันนี้ผมมาต้อนรับลอยกระทงนะ ปกติขายาวแต่ผม
สวัสดีพี่ยายทำอะไรอยู่สวัสดีครับสวัสดีครับเจอสวัสดีครับกำลังลงเหมือนกันครับสวัสดีครับสวัสดีสวัสดีมากับพี่ใหญ่เยอะแยะเลยครับแต่กัน นี่ครับกระทงสวยๆครับวันนี้วัดนคร ครับ ของกินก็มากมายครับวันนี้ งานวัดของกินเยอะแยะเลยครับพ่อค้าแม่ค้าครับมาเพียบเลยครับวันนี้ วันรวยครับพ่อค้าแม่ค้าใช่ไหมครับ <laughs> วันนี้เลยครับวันนี้ทุกคนมีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสครับวันนี้มีความสุขไหมครับวันนี้ มีความสุขนะครับนะอะไรมาเที่ยวงาน
เรื่อยๆสุขทุกวัน
วันนี้
อะไรไม่มีคู่เลย
วันนี้เป็นพ่อไม้ครับ <laughs> วันนี้ไม่เป็นไรลูกสาวยังไม่เลิกงานครับวันนี้ก็เลยมาคนเดียว นี่ครับพ่อค้าแม่ค้าครับ
ลูกชายเลยเขาก็ไปเลย
โอ้ดีละ ผมก็มีลูกสาวคนเดียวนั่นแหละทำงานอยู่นู่นอโศกด้วยเลย เป็นผู้จัดการอยู่อโศกอยู่
ไปไกลจัง
ก็
อโศกไอ้ อโศกนู่นนะไอ้เล่นรัชดานู่น
ครับนั่นแหละครับที่ขี่รถไฟฟ้าไปนั่นแหละครับ
ทำไมไปไกลจัง
เขาเรียกงานที่นู่นครับ เป็นงานฝรั่ง
พี่ก็ไปเป็นโอกาสอยู่ที่โรมันนี่ลาออกแล้วมาอยู่นี่
เห็นไหมครับ
กับลูกกับหลาน
ดีครับดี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  นี่ครับเห็นไหมมีแต่คนน้ำใจดีๆทั้งนั้นนะครับแม่ค้าพ่อค้าในคนมาเที่ยวงานก็มีความสุขครับวันนี้งานสุขมีความสุขมากครับ ดูเสียงวัดก็สวดมนต์ครับ
ใส่บาตรบ่อยเนี่ย
โอ้ดีนะหลวงพ่อสมกงทั้งศักดิ์สิทธิ์นะ ที่จริงหลวงพ่อสมกงเนี่ยคือเป็นคนจีนนะ หลวงพ่อสมกงเนี่ยเป็นคนจีนเนี่ยที่ถวายที่ดินตรงนี้ไม่ใช่คนไทยนะ
ไม่ตอนนี้หลวงพี่เจ้าวาดเขา
ก็นั่นแหละ
ใส่บาตร3-4 เดือน
จริง ๆทำไมจึงว่าหลวงพ่อสมกงเพราะว่าครับผมเพราะว่าเป็นคนจีนนี่ครับผมเป็นคนจีนก็ถวายที่ดินนี่ปลูกวัดกันเลยพ่อสมกง นี่ครับ
อวิกินตติกา ปริตัง
ครับวันนี้
ตัว
ครับพ่อค้าแม่ค้าเยอะจริงๆครับ
รูเป กิริสิก
ครับคนศรัทธามากครับหลวงพ่อสมกงครับ
วิมา เน ทีเประเทจกาเมตโรนาสหเนเกหวัตุมิเก เต
พ่อค้าแม่ค้าเยอะจริงครับ
อุมาจยันโตเทวาจระทรวิสเม
อ้าววันนี้วันนี้โอ้ไม่ยอมเลยยอมสุดยอดสุดยอดสุดยอดแม่ค้ารู้จักกันครับพ่อค้าแม่ค้าด้วยกัน
วรจนังสาระโอเมสุนันตุ
รวยรวยครับเรียกครับ
ตวนกา
รวยรวยครับรวยรวย
ธัมมัสสวนการโร อะยัมภะทันตา
ดูครับ ดู อันนี้องค์หลวงพ่อสามกงครับ
อะยัมภะทัน
คู่บ้านเนาะ ไอ้นครปฐมร่วมมาจะเป็น 100 ปีแล้วครับ
กาตะพลโต
ประวัติก็คือคนจีนนะครับ ที่ถวายที่ดิน ได้สร้างหลวงพ่อสมคงขึ้นมาครับ
อันได้สิงสถิตอยู่ในทิศสถานต่างๆ นานา
อันศักดิ์สิทธิ์ครับ มีลอดอุโมงค์นะครับ
กาเมอยู่ในกามภพ
นี่ครับ
จรูเป ในรูปภพโสรส
มีทุกอย่างครับ ทำบุญครับ
สิริสิทธา
ครับ มีทุกอย่างครับ
อยู่ในห้วงเหวยอดเขาสิริจันท
ครับ นี่ครับ
มาเน อยู่ในอากาศ
เป็นวัดใหญ่นะครับ แต่ไม่ใช่อารามหลวงนะครับ เป็นวัดราษฎร์ธรรมดาครับ ดูครับ อสม. ก็มี กศน. ก็มีครับ มาขายช่วยงานวัดครับ คนสวยๆ ครับ แม่ค้าก็สวยๆ ครับผม ดูอันนี้ อันนี้ลิเกหรือใหญ่ ลิเกดนตรีเลย ดนตรีใช่ไหม ครับ งานใหญ่จริงๆ ครับ วัดนครวันนี้ครับผม กำลังยังไม่ได้เปิดงานครับ วันนี้มาหัวค่ำเลยครับ พ่อค้าแม่ค้าก็สวยๆ ครับ มากมายครับวันนี้ นี่ครับ เยอะอย่างนี้ครับ เป็นวัดใหญ่ครับ เนื้อที่ไม่ใช่น้อยๆ ครับ ครับผม
ที่ทำความสะอาดทั่วทิวา
นี่แหละครับ ที่บ้านผมอยู่ติดกับบ้านนี้ ที่วัดนี่แหละครับ บ้านผมติดกับวัดนครชื่นชุ่มนี่แหละครับ เดินมาครับ ไม่ได้ขี่รถมาครับ บ้านอยู่ติดกับวัดนครชื่นชุ่มครับ แต่บ้านที่กรุงที่นครปฐมนะครับ แต่บ้านที่ร้อยก็อยู่ร้อยเอ็ดนะครับ มันมีอยู่สองบ้านผม ครับ โอ้โห ลูกค้า ดูครับ สวยงามมากครับ ค่ำคืนนี้ครับผม โอ้ พ่อค้าแม่ค้าครับ ของกินเยอะแยะครับวันนี้ เอ๊ะ แล้วของเราอยู่ไหน คนของเราอะ ไป เข้าไหว้พระไหม เอาไปไหว้พระไป ผมสมควร ไปลอด ไปลอด ไปลอดด้วย ไปลอดด้วย ไป
ใช่ ใช่
ไปลอด ไปลอด ไปลอดก่อน ไปลอดก่อน เราไปขึ้นก่อน ขึ้นก่อน ขึ้นก่อน ขึ้นครับ วันนี้ไปไหว้พระหน่อยก็ดีเหมือนกันครับ มาทั้งที คนอยู่ติดวัดยังไม่ได้ไหว้พระเลย <laughs> เรานี่แต่คนรู้จักกันครับ เพราะว่าเราบ้านใกล้เรือนเคียงครับ อะไรก็เจอแต่คนรู้จักครับ
ไปไหว้พระก่อนดีกว่า ตุ้ยเข้าโบสถ์ดีกว่า
ไป วันนี้ไหว้พระครับ นี่ครับ
จะขอมีความบวงสรวงบูชายักษ์วิถี ตามวิสัยจารีตโบราณ ขอเดชะพระอำนาจ
พี่ใหญ่ไปซื้อดอกไม้ด้วย
พระสารี
ดอกไม้ขึ้นไปไหว้พระด้วย ขนมประกงด้วย เออ ขึ้นไปไหว้พระด้วย เออ นี่ครับ ครับ สวยๆ งามๆ นะครับ เออ ครับ นู่นๆ ไปนู่น ไปนู่น ไปเลย เออ อันนั้นแล้วแต่ศรัทธา นู่นๆ พี่ใหญ่ แล้วแต่ศรัทธานู่น เออ นั่นแหละ
วาโย ชยา
นี่ครับ หลวงพ่อสามปะกงครับผม
เทวะโสโมทยา ปะสังขาหะ เมตตา ทายิกา อทูเตตา นมัสสายะ สุขิโหนตุ ลำดับต่อไปนะครับ
ใช่ เออ
ครับ ถวายเครื่องสังเวยบูชาครับ เดี๋ยวว่าตาม
ทำบุญธูปเทียน แล้วแต่ศรัทธาครับ
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา
นี่ท่าน
สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต
นี่ครับ หลวงพ่อสามปะกงครับ
สัมพุทธัสสะ อิมัง
แล้วก็สมรมมา 100 กว่าปีแล้วครับ เป็นวัดเก่าแก่มากครับผม
สัมปันนัง สาลีนัง โภชนานัง อุทกัง
ถอดรองเท้าก่อนครับ
สาธุ
ขออนุญาตหลวงพ่อด้วยนะครับผม
ขอน้อมถวายบูชา
เราไปลอดโบสถ์ไหม เออ นี่ครับ ไปลอด ไหว้พระก่อนนะครับ ครับ ลอดโบสถ์ก่อน ลอด อันนี้ อุ้ย จริง อันนี้องค์ท่านปลอดภัยดีนะ นี่ครับ คนมาทำบุญกันเยอะแยะเลยครับผม
ได้มาด้วยความบริสุทธิ์ มิได้ฉ้อโกง
พี่ใหญ่ ไปลอดใต้อุโมงค์ก่อน
ผู้หนึ่งผู้ใด
มีที่ลอดด้วยนะ นี่ที่ลอด
ข้าพเจ้านั้น
เดี๋ยวเราไปลอดที่ใหญ่ก่อน ที่ใหญ่
จึงได้จัดหาเครื่อง
นู่นฝั่งนู้นนะ เออ ฝั่งนี้ฝั่งนู้น ไอ้ลอดอุโมงค์ครับผม
อันมีใบสี
เดี๋ยวรอพี่ใหญ่ก่อน รอพี่วัด
อาหารหวานคาว
นี่ครับ ที่นี่วัดพระนครเนี่ยมีที่ลอดนะครับผม
เครื่อง
แล้วก็เพื่อไปกราบเป็นสิริมงคลครับ
น้อมถวายบูชา
อะไรที่ไม่ดีครับ ก็จะเป็นสิ่งที่เป็นเสีย เป็นสิ่งแบบสิ่งประมงคลนะครับผม สิ่งที่เราทำไม่ดีมาก็จะหายไปครับ สวัสดีครับ